ตัวนี้นุ่มใส่แล้ว 30 รอบ 30 ครั้ง คุณลูกค้าขาซักเครื่องได้สีไม่ตก รีดง่ายใส่สบายมากๆนะคะ แล้วก็เวลานะคะนำมาใช้งานรีดด้านในก่อน แล้วก็รีดด้านนอก รีดทั้งหมด 2 รอบ คุณลูกค้าจ๋าใส่สวยตลอดวันไม่ยับแน่นอนสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย เห็นไหมเป็นผ้ารุ่นเดียวกันค่ะ เป็นผ้ารุ่นเดียวกันเลย อันนี้ก็คือเป็นผ้าตัดชุด ถ้าตัดชุดนี้เหรอ ที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นทรงคอจีนตั้ง ทรงคอจีนตั้งแล้วเป็นกระดุมห่วง แขนสั้นความยาวแขนอยู่ที่ 8.5 นิ้ว ความยาวเสื้ออยู่ที่ 18 นิ้ว เป็นงานผ้าไทยทรงคอป และอยากให้ตัดเป็นผ้าถุง อยากให้ตัดเป็นกระโปรงบอกได้เลย ชุดนี้ 2,500 บาทนะคะ ค่าผ้าพร้อมค่าตัดวันนี้ 2,500 บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,500 บาทค่ะ สั่งตัดได้เลย คุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีดำค่ะ ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีดำสวยมาก เห็นไหมคะ แมทกับเสื้อที่นุ่มใส่อยู่ เพราะว่าเป็นผ้ารุ่นเดียวกันนะคะ ผ้านะคะที่นุ่มนำมาจัดจำหน่าย เป็นผ้ารุ่นเดียวกันกับนะคะที่นุ่มน่ะนำมาตัดเสื้อสวมใส่นำมาตัดออเดอร์ให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นผ้ารุ่นเดียวกันเลยนะคะ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจเข้าดูเข้าชมได้เลย รีวิว 14,000 รีวิว รีวิว 14,000 รีวิวนะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้ เข้าไปดูเข้าไปชมได้เลย คุณลูกค้าคะชอบนะคะ ผ้าไทยชอบรูปแบบชุดไทยรูปแบบไหน สามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่ธัญชนกพลสวัสดิ์นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ say hello ทักทายเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า say hello ทักทายเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ กดทักทาย say hello โบกมือนะคะ ให้นุ่มด้วย ขอบพระคุณค่ะพี่ ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย หนาวใช่ไหมที่ร้อยเอ็ดก็หนาวเหมือนกันจ้ะพี่ที่จังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้หนาวหนาวใช่ไหมอย่าลืมนะ ใช้ผ้าคลุมไหล่นะคะ ที่นุ่มแถมไปให้ด้วยนะพี่ ผ้าคลุมไหล่ผ้าฝ้ายทอมือนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ก็สั่งตัดชุดวันนี้นะคะ แถมให้เลย ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ๆจ๋างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวา ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาผืนนี้สีดำค่ะผืนนี้สีดำซื้อเป็นผ้าตัดชุดนะสวย ซื้อเป็นผ้าตัดชุดค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสวยๆเลย อยากได้ผ้าลาย2ผืนเหรอ อยากได้ผ้าลาย2ผืน เพราะว่าเสื้อก็อยากให้เป็นลายๆแบบนี้ด้วยได้เลย 1,390 บาท 1,380 บาทค่ะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลย แต่ถ้านะคะในส่วนของเสื้อคุณลูกค้าบอกว่ารับเป็นสีพื้นแบบนี้ก็ได้ เส้นนี้990 บาท คุณลูกค้าติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 089 041 6008 หรือว่าอยากได้เป็นแบบดำทั้งชุดเลยนะคะ อยากได้เสื้อเป็นสีดำพื้น แล้วก็ผ้าถุงก็เป็นสีดำพื้นใช่ไหมซื้อผ้าพื้น 2 ชิ้นเท่าไหร่ 980 บาทค่ะพี่ 980 บาทสามารถตัดชุดได้เลย เพราะว่าผ้า 1 ชิ้นสามารถตัดเสื้อได้ 1 ตัว ผ้า 1 ชิ้นนะคะ สามารถตัดผ้าถุงได้ 1 ผืน ดังนั้นถ้านำไปตัดชุดสั่งซื้อ 2 ชิ้นได้เลย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรา